ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน มาพบกับครูเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะทำกิจกรรมทั้งหมด 2 กิจกรรมด้วยกันค่ะ จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรามาเริ่มจากกิจกรรมของน้องอนุบาล 2 กันก่อนเลยนะคะ มี 2 กิจกรรมด้วยกันค่ะ น้องอนุบาล 2 พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเตรียมอุปกรณ์การเรียนขึ้นมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ น้องๆอนุบาล 2 จะทำในชุด แบบฝึกหัดเรียนรู้พยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ วันนี้เด็กๆจะทำในตัวรอเรือรอและลอลิงลอนะคะ ก่อนจะไปทำแบบฝึกหัดให้เด็กๆลองฝึกอ่านตามคุณครูเฟิร์นนะคะ ตัวแรกค่ะ รอเรือ อ่านว่ารอ
รอเรือ อ่านว่ารอ
ตัวต่อไปนะคะ ลอลิง อ่านว่าลอ
ลอลิง อ่านว่าลอ
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เยี่ยมเลย กิจกรรมนี้นะคะ ให้น้องๆอนุบาล 2 ระบายสีพยัญชนะ ตัวรอเรือรอและลอลิงลอ ในวงกลมให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะ ไม่ขีดขีดขีดมานะคะ คนเก่ง เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล แล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ฝึกเขียนไว้เยอะๆนะคะ จะได้เขียนชื่อตัวเองเป็น ไม่ยากเลยสู้ๆนะคะ น้องอนุบาล 2 กิจกรรมต่อไปของน้องอนุบาล 2 นะคะ จะทำในชุดแบบฝึกทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เด็กๆจะทำในหน้าที่ 33 ค่ะ 33 มีเลข 3 กับเลข 3 นั่นเอง เปิดเลยค่ะเด็กๆ เปิดไปหน้าที่ 33 เลยนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่จะให้เด็กๆติดตัวเลขตามแบบค่ะ เด็กๆสังเกตรถไฟขบวนด้านบนนะคะ ดูซิว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง นับพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5ก็ให้เด็กๆนะคะ ไปเอาสติกเกอร์ที่เป็นตัวเลข จะอยู่ในหน้าแรก ของหนังสือแบบฝึกหัดชุดนี้นะคะ แผ่นหน้าสุดแผ่นแรกสุดเลยค่ะ ย้ำนะคะว่าให้ใช้สติกเกอร์ติดนะคะ ไม่ให้เขียนกับดินสอนะ วิธีการก็คือให้หนูติดตัวเลข โดยเรียงตามขบวนรถไฟด้านบนนะคะ ติดให้เหมือนกับเลขด้านบนเลย ไม่ยากสู้ๆนะคะ ทำได้อยู่แล้ว และนี่ก็เป็นกิจกรรมของพี่อนุบาล 3 พี่อนุบาล 3 เตรียมอุปกรณ์การเรียนดินสอยางลบและก็สีขึ้นมาให้พร้อมเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลย และนี่ก็เป็นกิจกรรมที่ 1 ของพี่อนุบาล 3 ค่ะ จะทำในชุดแบบฝึกหัด ฝึกเขียนพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ วันนี้พี่อนุบาล 3 จะทำในหน้า รอเรือรอ และหน้าลอลิงลอค่ะ ก่อนจะไปทำกิจกรรม ให้เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูเฟิร์นอีกรอบนึงนะคะ รอเรือ อ่านว่ารอ
รอเรือ อ่านว่ารอ
ลอลิง อ่านว่าลอ
ลอลิง อ่านว่าลอ
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ให้พี่อนุบาล 3 ระบายสีพยัญชนะ ตัวรอเรือรอและลอลิงลอในวงกลมให้ถูกต้องค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีด้านบนเสร็จแล้ว ให้ลงมาเขียนพยัญชนะตามแบบที่คุณครูกำหนดให้เลยนะคะ เขียนหลังจุดสีดำเหมือนเดิมนะคะ เวลาเขียนให้เด็กๆเขียนจากหัวพยัญชนะไปหาหางพยัญชนะนะคะ และไม่ยกดินสอนะคะ เวลาเขียน ไม่ยากเลยสู้ๆนะคะคนเก่ง เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ งั้นเราไปเรียนรู้วิธีการเขียนพยัญชนะพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการเขียนตัวรอเรือรอนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆดูคุณครูเป็นแบบอย่างเลยนะคะ แล้วก็เขียนตามเลยม้วนหัวกลมๆนะคะ ลากขึ้นไป ลากไปข้างหน้าโค้ง รอเรือนะคะ หัวจะอยู่ด้านนอกนะคะเด็กๆ ดูคุณครูเป็นแบบอย่างและเขียนตามเลยค่ะ ไม่ยากเลย อย่ายกดินสอนะคะ ไม่ยกดินสอนะ และนี่ก็เป็นวิธีการเขียนลอลิงรอนะคะ ให้เด็กๆดูคุณครูเป็นแบบอย่างเลยนะคะ แล้วก็เขียนตามเลย หัวลอลิงจะอยู่ด้านในนะคะ เด็กๆ ม้วนหัวกลมๆ ลากเข้าไปเลยค่ะ ลากขึ้นมาแล้วก็โค้ง ตั้งใจดูคุณครูนะคะ แล้วหนูก็เขียนตามเลย ไม่ยากเลยค่ะ สู้ๆนะคะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมที่2ของพี่อนุบาล3นะคะ ให้เด็กๆทำในชุดแบบฝึกทักษะพื้นฐานคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้จะทำในหน้าที่ 41 ค่ะ 41 มีเลข 4 กับเลข 1 นะคะเด็กๆ เปิดไปหน้าที่ 41 เลยค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะ ให้เด็กๆเรียงลำดับเหตุการณ์ค่ะ โดยจะให้หมายเลข 1 แทนเหตุการณ์ในตอนเช้า หมายเลข 2 แทนเหตุการณ์ในตอนเที่ยง และหมายเลข 3 แทนเหตุการณ์ในตอนเย็นค่ะ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆนำสติกเกอร์ด้านหน้าที่เป็นเลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 3 มาติดให้สอดคล้องกับเหตุการณ์นะคะ เรามานับพร้อมๆกันซิว่ามีทั้งหมดกี่ข้อ 1 ข้อใหญ่ 2 ข้อใหญ่ มีทั้งหมด 2 ข้อใหญ่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างใน 1 ข้อใหญ่กันนะคะ ก่อนจะไปทำแบบฝึกหัด เด็กๆต้องรู้ก่อนนะคะว่าหมายเลข 1 แทนตอนเช้า หมายเลข 2 แทนตอนเที่ยง และหมายเลข 3 แทนตอนเย็น เด็กๆดูภาพแรกเลยค่ะ ภาพแรกเด็กกำลังตื่นนอน เป็นตอนเช้า ตอนเที่ยง หรือตอนเย็นคะ ก็ให้เด็กๆนะคะนำสติกเกอร์มาติดเลยค่ะ ถ้าเด็กๆคิดว่าเป็นตอนเช้าเด็กๆก็ติดเลข 1 ถ้าเด็กๆคิดว่าเป็นตอนเที่ยง เด็กๆก็ติดเลข 2 ถ้าเด็กๆคิดว่าเป็นตอนเย็น เด็กๆก็ติดเลข 3เลือกมาติดเลยนะคะ ภาพต่อไปเลยค่ะ เขากำลังไปโรงเรียนกัน ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนแล้วนะคะในรูปภาพนี้ แสดงว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ในตอนเช้า เที่ยงหรือว่าเย็นคะ ถ้าเป็นตอนเช้าให้เอาสติกเกอร์เลข1มาติด ถ้าเป็นตอนเที่ยงให้เอาสติกเกอร์เลข2มาติด และถ้าเป็นตอนเย็นให้เอาสติกเกอร์เลข3มาติดค่ะ เลือกติดให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปรูปที่3 เด็กกำลังนั่งทานอาหารเย็นกับผู้ปกครองเลย หลังจากกลับมาจากเรียนหนังสือตอนเย็นใช่ไหมคะ ครูพูดว่าตอนเย็นแล้วเด็กๆก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าควรจะติดเลขอะไร ถ้าคิดว่าตอนเช้าติดสติกเกอร์หมายเลข1 ถ้าคิดว่าตอนเที่ยงติดสติกเกอร์หมายเลข2 และถ้าคิดว่าตอนเย็นให้เด็กๆติดสติกเกอร์หมายเลข3ค่ะ เลือกมาติดให้ถูกต้องนะคะ ข้อนี้คุณครูเฉลยไปแล้วนะคะ ต่อไปมาดูแถวด้านล่างค่ะ จะมีทั้งหมด3รูปด้วยกัน รูปแรกนะคะ เด็กกำลังขึ้นรถไปโรงเรียน ขึ้นรถไปโรงเรียนเนี่ยเป็นตอนเช้า เที่ยงหรือว่าเย็นคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆคิดว่าเป็นตอนเช้า ให้เอาสติกเกอร์หมายเลข1มาติด ถ้าคิดว่าเป็นตอนเที่ยง ให้เอาสติกเกอร์หมายเลข2มาติด และถ้าคิดว่าเป็นตอนเย็น ให้เอาสติกเกอร์หมายเลข3มาติดค่ะ เลือกติดให้ถูกต้องนะคะ รูปต่อไป เด็กกำลังลงจากรถรับส่งนักเรียน เรียนหนังสือเสร็จแล้วก็กลับบ้านใช่ไหมคะ ลงจากรถรับส่งนักเรียนแสดงว่าเป็นเหตุการณ์ในตอนเช้า เที่ยงหรือว่าเย็นคะ ถ้าเด็กๆคิดว่าเป็นตอนเช้า ให้เด็กๆนำสติกเกอร์เลข1มาติด ถ้าเด็กๆคิดว่าเป็นตอนเที่ยง ให้เด็กๆนำสติกเกอร์หมายเลข2มาติด และถ้าเด็กๆคิดว่าเป็นตอนเย็นแล้ว ให้เด็กๆนำสติกเกอร์หมายเลข3มาติดเลยค่ะ ติดให้ถูกต้องนะคะ รูปสุดท้ายรูปที่3ค่ะ เด็กๆกำลังนั่งทำอะไรคะ นั่งรับประทานอาหารกับเพื่อนที่โรงเรียน ไม่ได้ทานคนเดียวด้วย ทานกันหลายคนเลย แสดงว่าเด็กๆเขากำลังทานอาหารอะไร อะไรคะ อาหารกลางวันหรืออาหารเที่ยงนั่นเอง คุณครูเฉลยไปอีกแล้วข้อนี้ ทำให้ถูกนะคะ แสดงว่าเด็กๆต้องเลือกสติกเกอร์หมายเลขไหนมาติดคะ ถ้าเป็นหมายเลข1แสดงว่าเป็นตอนเช้า หมายเลข2เป็นตอนเที่ยง หมายเลข3เป็นตอนเย็น เลือกดูสิ ว่าทานอาหารเที่ยงหนูจะติดสติกเกอร์หมายเลขอะไร ไม่ยากเลยสู้ๆนะคะพี่อนุบาล3 เย้ เสร็จสิ้นภารกิจวันอังคารแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะทำกันได้ไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมให้ผู้ปกครองส่งงานมาให้คุณครูดูทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นไลน์ส่วนตัวของคุณครูก็ได้ค่ะ ตั้งใจทำใบงานนะคะคนเก่ง ไว้เจอกันใหม่วันพุธนะคะ วันนี้คุณครูเฟิร์นต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ